สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน iPhone Mode เราจะมารีวิวฟิล์มกันรอยของ USG นะครับ Impossible Tempered Glass
ปูดัง
นะครับ ซึ่งฟิล์มตัวนี้มันจะเป็นฟิล์มที่พิเศษหน่อย ตรงที่มันจะเป็นฟิล์มกระจกหนามีสาม layer ด้วยกันนะครับ สังเกตได้ว่าตรงด้านของแผ่นฟิล์มเนี่ยจะหนาขึ้นมาสักนิดนึง ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะประมาณสัก ศูนย์จุดห้าห้า มิลลิเมตรนะครับ ก็ <coughs> ความแตกต่างมันก็คือจะให้หน้าจอที่ค่อนข้างสดใสแล้วก็คมชัดมากกว่าฟิล์มทั่วๆไปนะครับ ซึ่งลองดูทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบความแข็งแรงกัน ก็บางทีเราใช้เครื่องเนี่ยมันอาจจะมีรอยขีดข่วนจากการกระทำโดยไม่ตั้งใจ เช่นเหรียญหรืออะไรที่อยู่ในกระเป๋านะครับ มันอาจจะขีดข่วนได้ อันนี้ผมพยายามกดแล้วแต่ฟิล์มมันค่อนข้างจะลื่น ก็ยังไม่เห็นว่ามันจะมีรอยเลยนะครับ วันนี้จะลองของที่แข็งหนักกว่าเดิมนะ
เขาอธิบายเรื่องเดิมเนี่ยตกลงนี่ก็เลยไปแล้วคือก็เป็นแนว
ก็เท่าที่ได้ลองกดไปเต็มที่นะฮะ ก็จะมีเห็นสังเกตอาจจะสังเกตเห็นรอยนิดนึง แต่เดี๋ยวจะลองเช็ดออกดูนะครับ
พี่แอนกินยัง ยัง ไปยังกินยัง กินโต๊ะใช่ไหมเออมา
จะเห็นได้ว่าทุกอย่างยังคงสภาพเดิมนะ แตกต่างจากฟิล์มทั่วไปที่มันเป็นแผ่นพลาสติก หรือจะเป็นอะไรที่บาง ซึ่งโดนกรีดนิดหน่อยอาจจะเกิดอาการขาดได้ ก็อันนี้เป็นอีกจุดนี้ของฟิล์มยี่ห้อนี้นะครับ ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ